สั่งเมนูอะไรคะ
กุ้งหลงมันดำค่ะ
มาเลยค่ะ เสิร์ฟนะคะ แต่ลูกค้าท่านนี้ วี ไอ พี นะคะ ต้องไปเสิร์ฟที่เรือกระด้งนะคะ เอาเลยจ้า ทางลัด เสิร์ฟทางลัด ต้องเสิร์ฟทางลัดนะคะ ที่จริงเราเสิร์ฟทางเอ่อ นั้นได้นะ ทางนี้ลูก ลงได้ไหมน่ะ มันจะไปตรงนู้นตรง
หรือว่าเราจะพายไปพี่
ตรงศาลได้ไหม ตรงศาลได้ไหมศาล เออ ตรงนี้แหละจะกว้าง สาวน้อยรอรักว่ะ สาวน้อยรอรักกระด้งมารับ นี่สามัคคีเท่านั้น
โอ้โหกูขึ้นรอบเดียวพอเนี่ย อ่ะโอเคอ่ะ อะไรอ่ะ
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ลูกค้ามารับอาหารแล้วค่ะ
เลือกกินนะ
โอ้มันได้เสา <laughs> ได้เสาสไปได้เสาแล้ว โอเค ที่ระวังตกนะลูก ได้ไหมจับจับเรือไว้หน่อย จับเรือพี่เขาไว้เออเดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ดึงพายพี่เขา
เออเออจับจับประคองเรือไว้ให้เขาก่อนลูกโอเค